สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ ในคลิป แล้วแต่ไพ่จะบอกวันนี้เราก็จะเปิดไพ่กัน3สำรับนะคะ ไม่รู้แหละ เราไม่ได้ตั้งคำถามอะไรในใจเลย แล้วก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายใดๆว่าจะต้องเป็นเรื่องอะไร ให้ไพ่เขาบอกเขาออกมาเองว่า คนที่เข้ามาดูเนี่ย ไม่ได้บังเอิญนะ ที่มาเจอแต่มันมีแรงดึงดูดของจักรวาลและคุณที่ดึงดูดกันเข้ามาปั๊บให้มาดูคลิปนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าดูไปแล้ว อันไหนดีเอาไปใช้ อันไหนไม่ดีตัดทิ้งไปก็พอแล้วก็ดูได้ทุกราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีอะไรดูได้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องดีๆนะ อย่าลืมเอาไปเพราะว่าทุกบ่อยๆเลยที่เราทำคลิปนี้หวยออกบ่อยมากจริงๆเวลาเปิดไพ่ที่มีตัวเลขอะ <laughs> หลายคนถูกหวยอันนี้เรื่องจริงนะคะ มาไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาดูซิว่าวันนี้ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันว่าในวันนี้นะคะไพ่เขามีอะไรที่อยากจะบอกเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ขอสิ่งที่ดีๆอันไหนไม่ดีไม่เอานะคะ จะเตือนจะอะไรก็ว่าไปเนาะ พอแล้วมา โอ้ยร้อน <laughs> แต่ใส่เสื้อแขนยาว มา Page of Wands upright การสื่อสารที่มี passion เยอะเลยนะคะ passion เยอะเลย แล้วก็ Two of Cups Reverse นะคะดูเหมือนว่าอุปสรรคจะลดลงแล้วนะคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ซึ่งเรายังไม่รู้หรอกว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ Nine of Swords Upright เดี๋ยวเราค่อยมา clarify Nine of Swords ว่ามาทำอะไร แล้วก็ Three of Pentacles Reverse นะคะ เรากังวลว่าจะเป็นเรื่องความรัก จริงๆนะคุณ นั่นไงว่าแล้ว Page of Cups Upright มันมีลางสังหรณ์ว่าจะเป็นเรื่องความรัก The High Priestess Upright นะคะ เอามาต่อนั่น Three of Cups upright เพราะว่าไพ่ที่มันเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเนี่ยมัน กลับหัวกลับหางไปหมดเลย พอเป็นถ้วยนี่มากันเยอะเชียนั่นว่าแล้ว Four of Wands upright อ่ะแล้วก็Ten of Wands reverse นะคะ โอ้ยคุณเอ้ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการสักเท่าไหร่นะคะ Page of Pentacles upright คุณเอ้ยไพ่ Page มา3ใบ มันมีทั้งหมด4ใบนะคะ ขาดอย่างเดียวคือ Page of Swords เพราะอะไรรู้ไหมถึงขาด เพราะเขากำลังไปส่องคุณนะคะ เขาเลยไม่ได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นระหว่างที่เรากำลังดูคลิปนี้ ก็เป็นไปได้มากว่าบุคคลที่ กำลังจะโผล่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ กำลังไปแอบสอดส่องชีวิตของคุณอยู่ บุคคลท่านนี้นะคะ อายุน้อยกว่าคุณ หรือถ้าไม่ได้อายุน้อยกว่า เขาจะมีความเป็นเด็กๆในตัวสูงมาก เราสงสัยเราขออนุญาตเปิดไพ่อีกหนึ่งใบดีกว่าว่ามันคือเรื่องความรักจริงๆไหมหรือว่าเป็นเรื่องการงานแล้วจะมีใครมารบกวนคุณหรือเปล่านะคะ เพื่อความชัวร์ๆเลย อ่ะ Nine of Wands upright ต้องมีกำแพงแน่ๆที่สำคัญเพราะเดี๋ยวคุณเครียด แล้วก็ Nine of Swords reverse นะคะ ขออีกใบหนึ่งเพราะมันดูก้ำกึ่งมาก อ่ะ แล้วก็ Ace of Wands upright มีการเคลื่อนไหวไปข้างหน้า มีความเจริญก้าวหน้า มีความอยากจะไปต่อ มีการเดินทางเกิดขึ้น อ่ะ เพื่อความชัวร์เราอ่านให้เป็น2แบบดีกว่านะคะ จะได้เอาไปแยกกันออกได้เนาะเผื่อมันเป็นทั้งสองอย่าง เพราะดูแล้วมีบุคคลเยอะมากๆเลยในไพ่วันนี้ พลังงานที่เป็นตัวบุคคลมีตั้ง3แต่3ตัวบุคคลนี้อาจจะเป็นคนคนเดียวกันที่มาในหลายๆรูปแบบก็เป็นได้นะคะ เพราะจากพลังงานที่เราเปิดเพิ่มมาดูเป็นคนค่อนข้างไว้ใจยากซิกแซกหน่อยนึง เพราะฉะนั้นเอาอย่างแรกก่อนเลยถ้าเป็นเรื่องงานเนาะ ไพ่แนะนำว่าให้ระมัดระวังใครสักคนหนึ่งที่อาจจะตำแหน่งน้อยกว่าคุณหรืออายุน้อยกว่า จะเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้ในเรื่องการทำงาน แต่คงเดือดร้อนไม่เยอะนะคะ แต่จะออกแนวเดือดร้อนประมาณว่า รำคาญใจซะมากกว่าในรูปแบบที่ ทำงานกลุ่มทำเป็นทีม แต่อู้แต่ขี้เกียจทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรใด ๆ ในการที่เธอต้องไปขี้เกียจอุปสรรคอย่างนี้ที่เราหมายถึงคือ เช่นเจ็บป่วยแล้วมากินแรงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรแค่นิสัยไม่ดีแค่ขี้เกียจแล้วก็ชอบเมาท์มอยเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นไพ่ก็แนะนำไปว่าให้ทำเฉพาะงานของคุณไม่ต้องไปทำเพื่อใคร ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือปฏิเสธไปจะดีที่สุดไม่เช่นนั้น จะกลายเป็นภาระหนักๆให้กับคุณ อ่ะแล้วก็แบบที่สองถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ จะมีบุคคลที่อายุน้อยกว่าหรือสถานะทางสังคมต่ำกว่าคุณหรือประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์เรื่องความรักน้อยกว่าคุณเข้ามาพูดคุยด้วย และเราอยากจะบอกว่าเคยเป็นคนที่ครั้งหนึ่งคุณให้ความสนใจอาจจะไม่ใช่คนคุยเก่านะคะอาจจะเป็นใครก็ตามแต่ที่คุณเคยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณสนใจเขาแต่พอได้เห็นนิสัยพอได้คุยดู มันไม่ใช่แล้วคุณก็เลยเลิกสนใจไปไม่ใช่คนคุยของคุณนะแต่เหมือนจะเป็นคนที่คุณเคยสนใจหรือถ้าไม่ใช่เคยสนใจอาจจะกำลังสนใจในตอนนี้แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันแต่พอได้คุยกันปุ๊บว้าว <laughs> กลายเป็นว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยคือ นิสัยต่างๆคือมันแปลกๆนึกออกไหมเอ่ยมันแปลกๆแต่ไม่ถึงขั้นกับแย่ แต่จะอยู่ในรูปแบบที่ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนตามเยอะขนาดนี้นึกออกไหมคือตามติดแจเลย ดังนั้นไม่ว่าเขาคือใครนะคะคนคนนี้จะติดคุณมากๆจะเสพติดคุณแบบสุดๆและอาจจะส่งข้อความมารบกวนคุณจนคุณรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปก็เป็นได้เพราะเท่าที่ดูแล้วการสื่อสารมาตั้ง3และที่ขาดไป1คือตอนนี้เขาไปส่องคุณอยู่ เหนื่อยไหมเจอแบบนี้ <laughs> มันเยอะไป มันไม่พอดีใช่ไหมคะ หรือในบางกรณีจริงๆก็อาจจะเป็นคนคุยเก่าก็ได้นะที่คุณตอนนี้ไม่ได้ชอบแล้ว เพราะว่าเราก็อาจจะเคยมีคนคุยที่เราเคยชอบ แต่พอไม่ได้คุยกันมาพักนึงเราก็เลยเลิกชอบ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วพอได้มาเริ่มต้นคุยกันใหม่ มันกลายเป็นว่าคุณไม่อยากไปต่อแล้วเพราะคุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่พอดีมันล้นไปนึกออกไหม นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ได้ด้วยนะ มาเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมสิ เขาจะส่งข้อความหาคุณจนคุณรำคาญนะคะ เราจะบอกอย่างนี้เลยจริงๆ มันเยอะเกินเนี่ยอะ มาในเวลาที่ไม่ใช่ด้วยนะ เวลาที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากคุยกับใครเยอะขนาดนี้นึกออกไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่คุยนะ คุณคุยได้แต่คุณรู้สึกว่ามาผิดช่วงเวลาเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราขออนุญาตดูสิ่งที่จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ เพราะว่าคลิปนี้จะไม่ยาวจะสั้นๆประมาณ10นาที เพราะเดี๋ยวมันจะแน่นเกินไปนะคะ เขาจะส่งข้อความมาหาคุณจนคุณรำคาญ <laughs> เยอะเกิน <laughs> มา โอ้ย คุณขา คุณกับเขามาเจอกัน เพราะมันมีเหตุและผลที่ต้องได้มาเจอกันนะคะ อาจจะเคยติดต่องานกันหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมีเหตุให้ต้องกลับมาคุยกัน แล้วเผลอๆที่เราบอกว่าไอ้เรื่องงานเนี่ยที่เราแยกออกไปอ่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยปิ๊งในที่ทำงานก็ได้ หรือในสายงานแล้วเคยคุยกันจุกจิกจุกจิกแล้วคุณไม่ชอบแล้ว แล้วอยู่ๆก็มีเหตุให้ต้องมาคุยกันใหม่ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ประเด็นเลยคือเนี่ยมันมีสาเหตุที่จะทำให้คุณกับเขาได้มีโอกาสได้คุยกันอีกครั้งนะคะ ตอบไม่ได้นะว่ามันเป็นสาเหตุอะไร เราตอบไม่ได้จริงๆนะคะ เฮ้ยถอนหายใจเลยสงสาร อ่ะแต่ให้เชื่อมั่นในการเดินทางนี้นะคะ ว่ารอดแน่ๆ คุณอย่าเพิ่งไปรำคาญเขาก็ไม่แน่ว่าอาจจะดีก็ได้ไง <laughs> ใช่ไหม เขาแค่ดูน่ารำคาญนิดเดียวเองค่ะ นิดเดียวนิดเดียวนะ อ่ะมาเราก็ไปขำเขาอ่ะ เขาบอกให้ทำในสิ่งที่ทำแล้วคุณมี passion นะคะทำแล้วมีความสุขก็ทำไป ถ้า passion ของคุณคือการไม่ตอบข้อความเพราะเยอะไป คุณก็ไม่ต้องตอบนะคะเพราะดูแน่นมากอะคุณ มันมีที่ไหนไพ่การสื่อสารออกมา3ใบอะแล้วอย่างที่บอกอีกใบไม่อยู่เพราะมัวแต่ไปส่องคุณอยู่ ไม่ไหวเขาเสพติดคุณหนักมากอะตั้งคำถามไว้หนึ่งคำถามนะคะ คุณอยากจะถามอะไรถามเลย เดี๋ยวเราจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ อาจจะอยากถามว่าใช่คนที่คิดไว้ไหมอันนี้ก็ได้ ได้หรือยังคำถามได้แล้วเนาะคำตอบคือใช่แล้ว <laughs> ถ้าคุณถามว่าใช่คนนี้ไหมไพ่บอกว่า เป๊ะ <laughs> มา เอา แต่ไม่รู้อันนี้ว่าไพ่กำลังจะหมายถึงคนคนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะไพ่บอกว่าพวก toxic อ่ะขวางความเจริญคุณ <laughs> ขอโทษค่ะจริงๆเราไม่รู้ว่าจะเป็นคนนี้ไหมแต่ว่าไพ่ก็พูดมาซะแบบนะ พวกที่เป็น toxic อ่ะขวางความเจริญเติบโตของคุณแล้วก็ขวางโอกาสดีๆที่จะไปเจอรักที่ดีๆด้วยจำไว้นะ เอามาดูซิว่าไพ่ ออราเคิล อันนี้นะคะ believe in your own magic เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้าง Angels number นะคะ33เลขตอง โอ้ยคุณเอ๋ยเอามารำลึกความหลังคนเก่าคนแก่จริงๆค่ะเคยปิ๊ง เขาบอกว่าไม่ต้องไปโฟกัสหรอกนะคะเอาโฟกัสที่ตอนนี้ ก็พอไม่ต้องไปนึกถึงอดีตมาแล้วก็มาเอาเป็นว่าถ้าไปเคยเกิดเรื่องอะไรกันก็ไม่ต้องไปนึกถึงมันเผื่อเขาดีขึ้นมาแล้วนะคะ เลข33นะคะ Angels number นะ เลขมงคลนะคะ33คูณกันเท่ากับ9นะคะบวกกันเท่ากับ6อ่ะ37นะคะ สีเทา เขาบอกว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ37บวกกันเท่ากับ10ก็คือ completion ก็คือการจบแบบที่เขาบอกเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปค่ะคุณ มันอาจจะดูหม่นๆหน่อยมันยังอาจจะมองไม่เห็นหนทางอะไรถ้าคุณได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ฮะ <laughs> หมายเลข2นะคะไพ่บอกว่าคุณควรได้รับน้ำตาลนะไม่ใช่เกลือ <laughs> เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้มากว่าคนคนนี้ครั้งหนึ่งคุณเคยมองว่าเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่คุณหรือเปล่า เพราะมันมีแรงดึงดูดแบบแปลกๆ ก็อย่าลืมนะคะว่าเนื้อคู่อะคำว่า soulmate ของฝรั่งอะพอมาแปลเป็นไทยแล้วปุ๊บมันถึงหมายถึงเนื้อคู่หลายรูปแบบมากเลย ทั้ง karmic ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเอ่ยทั้งคู่รักทั้งสารพัดสารเพ แล้วโดยปกติถ้าเป็น karmic นะ มาปุ๊บมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็น twin flame soulmate โดยปกติทั่วไปดังนั้น อาจจะเป็นเกลือไม่ใช่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลของจริงอาจจะมาทีหลังจำได้ไหมไพ่บอกว่า คนที่เป็น toxic อะค่ะ ขวางความเจริญเติบโตแล้วก็ตัดโอกาสคุณมากๆนะจำไว้ อ่ะ มาเลขมงคลของเราก็จะมีเลข 33 คูณกันเท่ากับ 9 บวกกันเท่ากับ 6 นะคะ แต่เอาเป็น 9 ดีกว่า เจริญเติบโตดีกว่า แล้วก็เลข 37 บวกกันเท่ากับ 10 ก็คือ completion ก็คือ ending ending ก็คือการจบนะคะ ขอให้มันจบดีๆแล้วกันเนาะแล้วก็เลข 2 นะคะ ยังไงลองไป Google ดูเพิ่มเติมก็ได้ถึงความหมายต่างๆนะ ส่วนขาหวยก็ไปจัดการตีเลขกันเอาเองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกคลิปสั้นๆ จะไม่ยาวมาก แล้วเดี๋ยวยังไง อย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้ารักกันชอบกันเนาะแต่ถ้ารักกันไม่มากก็ไม่ต้องติดตามก็ได้ แล้วก็อยากได้หัวข้ออะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำให้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องทั้งดูโฆษณาให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อนทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63 ใบราคา639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ